โปรเจกต์เจ็ดแคริเอร์โปรเจกต์ทีมห้าเรื่องพอรบพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พุทธศักราช2539ส่วนที่หนึ่งสาระสำคัญของพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พุทธศักราช2539สามสาีสาระสำคัญดังนี้พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ พุทธศักราชสองพัมิมีทั้งหมด38ข้อโดยมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่15พฤศจิกายน2539เป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดอันเกิดจากการกระทําของเจา้าหน้าที่การฟ้องคดีละเมิดอันเกิดจากการกระทาของเจา้าหน้าที่การเรียกร้องและการชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทน 1. บทนิยามมาตราสีที่สําคัญ1.1เจา้าหน้าที่หมายความว่าข้าราชการพนักงานลูกจ้าง1.2หน่วยงานของรัฐ หมายความว่ากระทรวงทะบวงกรมหรือส่วนราชาการที่เรียกชื่ออย่างอื่นและมีฐานะเป็นกรมราชาการส่วนภูมิภาคราชาการส่วนท้องถิ่น 2. พระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจา้าหน้าที่พุทธศักราช2539มีหลักการสําคัญอยู่2ประการ2.1กําหนดความรับผิดของเจา้าหน้าที่หรือความรับผิดของหน่วยงานที่มีต่อผู้เสียหาย2.3กําหนดความรับผิดของเจ้าหน้าที่ที่มีต่อหน่วยงานของรัฐที่เสียหาย สามกำหนดความรับผิดของเจ้าหน้าที่หรือความรับผิดของหน่วยงานที่มีต่อผู้เสียหายกฎหมายนี้ได้กําหนดให้เกิดความรับผิดขึ้นเมื่อได้มีการกระทาละเมิดต่อผู้เสียหายโดยเจ้าหน้าที่ซึ่งเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยผลของการละเมิดดังกล่าวเป็นผลให้เจ้าหน้าที่ผู้ทําละเมิดกับหน่วยงานของรัฐมีความผิดในมูลละเมิดดังกล่าวแต่กฎหมายมาตรากําหนดเงื่อนไขการใช้สิทธิในการฟ้องคดีเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ใหม่ทดแทนไว้คือหน่วยงานของรัฐต้องรับผิดต่อผู้เสียหายในผลแห่งการละเมิด ที่เจ้าหน้าที่ของตนได้กระทําในการปฏิบัติหน้าที่มาตรา7วรรคหนึ่งถ้าในการกระทําละเมิดดังกล่าวหากเป็นการกระทําละเมิดไปโดยไม่ได้เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่นอกเหนือหน้าที่หรือกระทํานอกเหนือกฎระเบียบทางราชการในกรณีเช่นนี้ผู้ที่ต้องรับผิดในมูลละเมิดนั้นก็คือเจ้าหน้าที่ผู้ทําละเมิดเท่านั้นมาตราเวรรคสองบัญญัติว่าถ้าศาลพิพากษายกฟ้อง เพราะเหตุที่ว่าหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ที่ถูกฟ้องมีใช่ผู้ต้องรับผิดให้ขยายอายุความฟอ้องร้องผู้ที่ต้องรับผิดซึ่งมิได้ถูกเรียกเข้ามาในคดีออกไปถึง6กเดือนนับแต่วันที่คำพิพากษานั้นถึงที่สุด 4. กํกำหนดความรับผิดของเจ้าหน้าที่ที่มีผลต่อในงานของรัฐที่เสียหายกฎหมน่นี้กำหนดเงื่อนไขความรับผิดในมูลละเมิดของเจ้าหน้าที่เอาไว้อีกประการหนึ่งก็คือเป็นการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่ ต่อหน่วยงานของรัฐกฎหมายว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ที่ได้กําหนดผลในทางกฎหมายไว้2ประการได้แก่4.1กรณีที่ทําการละเมิดจากการปฏิบัติในหน้าที่4.2กรณีที่ทําการละเมิดอันไม่ได้เกิดจากการปฏิบัติในหน้าที่ส่วนที่2ข้อสอบกอพอข้อ1การขยายอายุความฟ้องผู้ที่ต้องรับผิดชอบซึ่งไม่ได้ถูกเรียกเข้ามาในคดีมีระยะเวลาเท่าใดกอ สามเดือนนับตั้งแต่วันที่คำพคิววำพากษาถึงที่สุดขอไข่เก้าสิบวันนับแต่วันที่คำพิพากษาถึงที่สุดคอควายหกเดือนนับแต่วันที่คำพิพากษาถึงที่สุดงองูแปดร้อยแปดสิบวันนับแต่วันที่คำพิพากษาถึงที่สุดเฉลยคอควายหกเดือนนับแต่วันที่คำพิพากษาถึงที่สุดเพราะมาจากมาตา 7, 2, 3, ราเจ็ดวรรสองถ้าศาลพิพากษายกฟ้องให้ขยายอายุความฟอ้องร้องผู้ที่ต้องรับผิดซึ่งไม่ได้ถูกเรียกเข้ามาในคดีออกไปถึงหกเดือนนับแต่วันที่คำพิพากษาถึงที่สุด ข้อที่2ผู้เสียหายที่ประสงค์จะยื่นคําขอตัวในงานของรัฐให้พิจารณาชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนจะต้องใช้สิทธิเรียกร้องตามข้อใดกอไก่ภายใน90วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งคําวินิจฉัยขอไขาภายใน1ปีนับแต่วันที่รู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวผู้พึงจะต้องใช้ค่าสินใหม่ทดแทนคอควายภายใน1ปีนับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุก,การณ์ฟ้องคดีต่อศาลปกครองงองูถูกถูกข้อ เฉลยขอไข่ภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่รู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวผู้ที่จะพึงค่าใช้จ่ายสินใหม่ทดแทนเพราะมาจากผู้เสียหายจะใช้สิทธิเรียกร้องค่าสินใหม่ทดแทนโดยฟ้องคดีต่อศาลก็ได้ดังนี้การยื่นคำขอให้หน่วยงานของรัฐชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนต้องกระทำภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่รู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวผู้พึงจะต้องใช้ค่าสินใหม่ทดแทนแต่ไม่เกินสิบปีนับแต่วันทำละเมิด ส่วนที่สสรุปพระราชบัญญัติความรับผิดละเมิดของเจ้าหน้าที่พุทธศักราช2539เป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิอดอันเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่การฟ้องคดีละเมิอดอันเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่การเรียกร้องและการชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนด้วยการที่เจ้าหาน้าที่ของรัฐดำเนินกิจาการต่างๆของหน่วยง,งานของรัฐ